สวัสดีครับครูช่าง ชาแนล นะครับโดยครูโน่นะครับครูช่างอุตสาหกรรมศิลป์นะครับแห่งโรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมินะครับวันนี้ ต้อนรับทุกท่านนะครับมาชม ผลงานนะฮะนวัตกรรม นะครับเรียกว่าเครื่อง ให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับโดยไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ ไม่ใช้ timer หรือว่าเซ็นเซอร์นะครับหลักการนะครับเป็นยังไงนะครับเอาอันดับแรกดูในส่วนของส่วนประกอบก่อนนะครับส่วนประกอบของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับจะประกอบไปด้วย ตัวถังที่เอาไว้ใส่ หัวอาหารนะครับใส่อาหารสำหรับปลาให้ปลานะครับแล้วก็มีตัว ถังรองน้ำนะที่ผมจะเรียกว่าเป็นตัว timer แล้วกันนะครับเป็นตัว timer นะครับแล้วก็มีตัวนู้นเขาเรียกว่าเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ ลูกรอกตัวดึงคืน นะตัวดึงตัวถ่วงเขาเรียกตัวถ่วงนะครับโทษทีเขาเรียกว่าตัวถ่วงนะครับเพื่อที่จะดึงรอกกลับคืนแล้วก็มีส่วนประกอบอีกอันนึงก็คือตัวนี้ ผมจะเรียกเป็นช้อนแล้วกันช้อนในการ ตักหัวอาหารหรือว่าดันหัวอาหารเพื่อให้มันหก ลงสู่บ่อปลานะครับแล้วก็มีสายยาง นะครับสายยางเพื่อที่จะใช้ในการ ทำระบบน้ำให้เป็นระบบน้ำหยดนะครับในการตั้งเวลานะครับอันนี้ส่วนประกอบหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ดูหลักการในการ ทำงานของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับอันดับแรกนะครับ ผมจะเอาหัวอาหารนะครับหัวอาหารนะเทใส่ก่อน ซึ่งเจ้าตัวถังนี้นะครับอยู่ที่เราจะ ออกแบบนะครับสมมติเราจะ ให้ทีนึงเป็นเดือนแล้วก็เราก็เพิ่มขนาดของถังให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับหรือ เจ้าตัวนี้นะครับสาระสำคัญของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ถูกคิดค้นหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาเพราะว่านะครับเพราะว่า เห็นอกเห็นใจนะครับสำหรับคนที่อยู่ เขาเรียกว่าท้องถิ่นทุรกันดารซึ่งไฟฟ้าอาจจะเข้าไม่ถึงพวกน้ำประปาอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับอาจจะ ยุ่งยากในเรื่องของการใช้ระบบ ไฟฟ้าหรือ timer นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ลักษณะของการต่อน้ำนะต่อน้ำ นะฮะของผมเนี่ยจะใช้เป็นน้ำประปานะครับถ้าเกิดว่า พื้นที่ตามหุบเขาไม่มีน้ำประปาน้ำประปาเข้าไม่ถึงนะครับไม่ยากครับ เอาแท้งหนึ่งแท้งนะครับแท้งใหญ่ๆเป็นตัวแท้งเป็นถังพักน้ำนะครับแล้วก็ต่อก๊อกออกมานะครับต่อก๊อกออกมา แล้วก็ใส่กับ ตัวสายยางตัวนี้นะครับ สายยางตัวนี้จะมีวาล์วเปิดปิดนะครับของผมจะใช้เป็น วาล์วสำหรับ สปริงเกอร์เล็กๆนะครับเพื่อที่จะปรับระดับของน้ำนะครับให้มันหยดมากหยดน้อยซึ่งถ้ามันหยดมากเนี่ยระยะเวลาในการให้อาหารปลาเนี่ยมันก็จะถี่ นะครับถ้าเกิดให้มันหยดน้อยๆเนี่ยนะครับระยะเวลาในการให้อาหารปลามันก็จะห่างมากขึ้นครับอยู่ที่เราปรับนะครับเราก็ปรับว่ามันหยดเท่านี้1ลิตรมันใช้เวลาเท่าไหร่และถังของเราเนี่ยมันสามารถรองรับน้ำได้กี่ลิตรมันถึงจะเต็มความจุของมันมันถึงจะเทลงมาอันนี้อยู่ที่ การคำนวณนะครับโดยการ adapt apply ในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์เข้ามาหรือ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ นะครับผมเอามา adapt apply เข้ากับ วิชาเกษตร นะครับวิชาช่างนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นวิชาช่างนะครับเรามาใช้ในส่วนของงานเกษตร นะครับแล้วก็ใช้หลักการของคณิตศาสตร์แล้วก็ วิทยาการคำนวณหลักการของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเป็นระบบ น้ำหยดแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นหลายๆวิชา adapt apply <laughs> เอามาผสมผสานเขาเรียกว่าผสมผสานเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมานะครับผลิตขึ้นมาทีนี้มาดูหลักการทำงานมันนะครับหลักการทำงานของมันอย่างที่บอกก็คืออันดับแรกเราเทหัวอาหารลงไปก่อนนะครับเทให้เต็มแล้วก็ได้ครับอยู่ที่เราเพราะว่า ตัวนี้ผมเอา ตัวที่เขาให้อาหารไก่ มาดัดแปลงเอานะครับนะมันจะเทมันจะไหลลงมาเรื่อยๆพอ อาหารตัวนี้มันถูกปัดทิ้งไปมันก็จะมีอาหารข้างในเนี่ยมันเอามาเข้ามาแทนที่มันก็จะไม่มีหมดนะครับหลักการผมจะใช้หลักการประมาณนี้ทีนี้นะครับหลักการของมันถ้าเกิดน้ำมันเต็ม นะน้ำมันหยดเต็มปุ๊บไอ้ตัว timer ตัวนี้นะครับที่ผมเรียกว่า timer ตัวนี้มันจะเทลงมาพอเทลงมาปั๊บมันจะทำให้ดันไอ้ตัวช้อนตัวนี้นะคันลอกตัวนี้ ดันหัวอาหารให้มัน กระเจินกระจายกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนตกลงสู่ บ่อปลานะครับกระเด็นกระดอนตกลงไปเลยครับช่างมันเพราะว่าเราตั้งอยู่ในบ่ออยู่แล้วนะครับพอมันกระเด็นกระดอนเสร็จปุ๊บน้ำมันเทออกหมดแล้วไอ้ตัว timer ตัวนี้มันก็จะเบาพอเบาปุ๊บ ตัวลูกตัวถ่วงน้ำหนักข้างหลังเนี่ยมันหนักมันก็จะดึงให้ตัว timer ตัวนี้กลับขึ้นไป reset ใหม่นะครับน้ำมันก็จะหยดไปเรื่อยๆก็หมายถึงว่ามันเริ่มตั้งเวลาใหม่นะครับอันนี้คือหลักการง่ายของมันนะครับพออาหารหมดปุ๊บแล้วก็มาเติมแค่นั้นเองนะครับนะทีนี้ผมจะเร่งนะครับดูหลักการทำอะไรผมจะเร่ง
ให้มันเต็มเร็วๆนะครับมันจะได้เห็นภาพได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้สามารถปรับความแรงของน้ำได้นะถ้าเร่งปุ๊บน้ำก็จะไหลแรงไหลโจ๊กเลยนะฮะผมถอยก่อน เดี๋ยวเปียกนะครับเดี๋ยวเปียกเปียกดู ใกล้แล้วใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วครับเนี่ย น่าจะใกล้ถึงความจุของมันที่ตัว timer มันจะเทแล้วนะครับ
พอเทปุ๊บสังเกตตรงนู้นนะครับพอน้ำมันเทปุ๊บสังเกตตรงนี้เทแล้ว เห็นไหมครับมันจะกระจายพอกระจายเสร็จปุ๊บไอ้ตัว ถ่วงมันก็จะดึงกลับขึ้นไปดึงกลับขึ้นไปปุ๊บไอ้ตัวกลไกทุกอย่างมันก็เริ่มต้น นับหนึ่งใหม่เห็นไหมครับ เดี๋ยว ถ้าใครอยากจะนำไปนะครับนำไป เขาเรียกว่าไปทำใช้เองนะครับหรือเอาไปพัฒนานะครับได้นะครับไม่ห่วงนะครับแต่ว่า ก็ถ้าเกิดสมมติเอาอย่างกันถ้าเกิดใครมีอะไรสอบถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับติดต่อแล้วก็สอบถามผมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เอาไปเอาในส่วนของแนวคิดตัวนี้เป็นตัวต้นแบบตัวนี้ไปทำไปพัฒนาก็รบกวนให้เครดิตนิดนึงนะครับนะขอบคุณมากครับครูช่าง ชาแนล โรงเรียนวังน้อยวิทยาภูมิครูโน่ครูช่างอุตสาหกรรม